สวัสดีค่ะทุกคนพามาดูสาวน้อยแอลลี่วัย1 ขวบ 3 เดือนกว่าค่ะ โตเป็นสาวแล้วค่ะทุกคน วันนี้ใส่ชุดน่ารักมากค่ะทุกคน น่ารักน่าเอ็นดูค่ะหลาย ใส่เสื้อลายดอกด้วยนะทุกคน ตัดภาพมาที่เล่นกันค่ะทุกคนสาวน้อยเขาเล่นกันค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน หัวเราะกันใหญ่เลยค่ะสองพี่น้องนะทุกคนเนี่ยค่ะเล่นกับพี่ค่ะเนี่ยเล่นตุ๊กตากันยิ้มแฉ่งกันเลยค่ะทุกคนน่าเอ็นดูมากค่ะ แต่ละวันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เด็กๆก็เล่นกันค่ะทุกคนเล่นกินแล้วก็นอนค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน เนี่ยพากันเล่นกันสนุกเลยค่ะสองคน ล่าสุดไอใส่กันแล้วค่ะทุกคน <laughs> น่าเอ็นดูมาก แล้วก็ดึงเสื้อกันไปแล้วหนึ่งนะทุกคนอาจจะอยากเล่นกันนะทุกคน เห็นอะไรใหม่ๆก็อยากเล่นนะทุกคน ตามภาษาเด็กค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัดภาพมาค่ะ กินนมค่ะทุกคนนี่ค่ะ กินนมไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะทุกคน อย่างที่บอกว่าแต่ละวันไม่มีอะไรมากค่ะ เล่นกินแล้วก็นอนค่ะ มีอะไรก็เล่นไปหมดค่ะทุกคน น่าเอ็นดูค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพามาดูสาวน้อยแอลลี่ของเราค่ะ
ตัดภาพมา อีกคลิปค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วนะทุกคนเล่นกับพี่ๆค่ะ
เดินนะทุกคนตั้ งแต่เดินได้ก็คือจะบอกว่าเดินไม่หยุดเลยค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินได้แล้วนะทุกคนก็คือเดินไม่หยุดค่ะทุกคน
ขยันเดินมากค่ะทุกคนที่มาของคำว่านั่งไม่ติดมีจริงค่ะทุกคน
นี่ค่ะ ที่มาของคำว่านั่งไม่ติดนะทุกคนเดินได้แล้วก็แบบว่า
เดินทั่วบ้านเลยค่ะ น่าเอ็นดูมากค่ะทุกคนสาวน้อย
เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนน่าเอ็นดูมากค่ะ
อาจจะหัดเดินนะทุกคน ตัดมาอีกคลิปค่ะทุกคนนี่ค่ะ อยากตอนนี้ก็คือลงจากที่นอนได้แล้วนะทุกคนทำได้หมดเกือบทุกอย่างแล้วค่ะ ตอนนี้เดินก็ได้แล้วค่ะ เดินก็ได้ ยืนก็ได้ ขึ้นที่นอนเองก็ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ใส่ชุดการ์ตูนน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน ตามภาษาเด็กค่ะ แต่ละวัน เนี่ยตัดภาพมาที่ใส่ชุดน่ารักอีกค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไม่รู้พูดอะไรนะทุกคนแจ้วแจ้วอยู่ ยังพูดได้แต่ภาษาเด็กนะทุกคนยังพูดภาษาเหมือนเราเป็นคำๆยังไม่ได้เท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคนเดินอ้อมบ้านเลยนะทุกคนล่าสุดน่าเอ็นดู